ขยับอีกเจ้าหน่อย เออ บ้านทรายทอง อาโยก บ้านทรายทอง บ้านทรายทองเออน้องพจนีทีนี้เป็นคนหุ่นดีหุ่นสวยมีน้องพจนี มีพี่พจมานพี่พจมานเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นในบ้านทรายทอง พี่พจมานนะต่อไปมีหญิงเล็ก หญิงเล็กหญิงเล็ก เออหญิงเล็ก อันนี้ยังเป็นหญิงกลางอยู่นี่ หญิงเล็กเล็กกว่าหันอีกย่อเข่าลงนิดนึงมีหญิงเล็ก มีหญิงใหญ่ อ้าปากนะ เออหญิงใหญ่ใหญ่ดีเด้อเออนี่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 ถูกต้อง อ่ะบ้านทรายทอง บ้านทรายทอง มีน้องพจนี มีพี่พจมาน มีหญิงเล็ก แล้วก็มีหญิงเล็ก หญิงเล็กยังพอพานนี่สิไปหญิงใหญ่อยู่ บ้านทรายทอง บ้านทรายทองมีน้องพจนี มีพี่พจมาน มีหญิงเล็ก แล้วก็มีหญิงใหญ่ เขาหญิงใหญ่แล้ว ต่อไป ต่อไปชายน้อยเป็นคนพิการมือหยิก ขาเป๋ หลังงก ปากเบี้ยว ตาเหล เดิน เออ <laughs> เอาตบมือ เอาเข้าที่เข้าที่ เข้าที่ครับเข้าที่
เชิญครับเชิญครับ